ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเฟิร์นบ้านนา เฟมิลี่นะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคน
โอ้ยไม่เอาของข่อยละคู่ละหกสิบบาท
เออก็เบิ่งดู
เดี๋ยวข่อยใส่ซะเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดินไปหาเออก็เห็นอยู่
เอาเดี๋ยวมันจะไปป่า
อย่าชี้อย่าชี้ได้เลยสิปาก
ปักแตงปักแตงปักแตงล้าวนี่ไหม
เอาออกซะนั่นน่ะ
ปักแตงล้าวนี่ไหม เจ้าป่าป่าแล้วก็ใส่กะทิ
ลำไยก็บอกบอกเปลือกเอาเม็ดออกด้วยย่า
หวานไหม
ลำไยกับเอาเม็ดออกน้ำถุงลำไยอ่ะ หมอนน่ะ
อืมนั่นไง ทำงานให้มันตั้งใจหน่อยพี่
เออก็ตั้งใจขนาดนี้แหละโอ้นอนใส่ได้ดินะ นอนใส่นอนเล่งอยู่นี่ดิ ตั้งใจนะเมื่อให้งานน่ะ
ทำงานให้มันจริงจังหน่อย
เนี่ยที่นอนไปเนี่ยไม่ใช่นะถูไปด้วย
ยัง
ลงทุนเลยดิไม่ต้องใส่ผ้าถู
แบบนี้ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างแล้วเหมือนพี่ชิดเลย
<laughs> เหรอ
ตอนนี้นะคะเราก็จะไปที่ร้านนะคะทุกคน เห็นบอกว่า อะไรเนาะขาอะไรมาเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกัน นี่ก็เป็นร้านของเราเองนะคะ การนี่ พอดีเป๊ะเลย อันนี้ก็เป็นขาตั้งกล้องนะคะทุกคน ดูสีมันสวยนะทุกคน โอ้ยได้การได้การ อ้อ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าองค์ปู่ปาริจิตนะคะทุกคน สวยงามมากนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณศาลากลางนะคะ ไว้ให้ เอฟ ซี แม่ๆนะคะ แล้วก็นางรำแต่ละหมู่บ้านนะคะ คนที่มา กราบไหว้บูชารำถวายพ่อปู่ปาริจิตนะคะ เกิดอะไรขึ้นเนาะแม่ดาเจออะไรเนาะนี่
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งโอ้โหสองตัว สองตัวสามตัวโอ้โหโอ้โห
เจออะไรแม่ดา
ปลาปลา
โอ้ปลาปลา
ตามตามตาม
จับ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 
ตัวมากใหญ่
อ๋อ
นี่จับได้เฉยเลย
โอ้เจ้าเหือดชาริยาแห้งแท้
โอ้
ว่าตัวใหญ่นี่
มันขึ้นไม่ได้มันเหนื่อย เอาขึ้นไปปล่อย โอ้โห งมงมงมไปก็เจอนะ เอฟ ซี
อืม
ไหนไหนหากระป๋องมาใส่สิ ก็งมงมงมไปนี่แหละคิดว่ามันจะไม่เจอนะ ได้อีกแล้วหนึ่งตัวนะ
อัจฉริยะจับปลา
ไหนเอาถังมาเอาถังมา อุ้ยมีเจ้าปู
อืม ก็คือใส่มา
ไปถังมา
นี่เขาได้ปลามาสองตัวเลยนี่ นี่อ่ะในภารกิจจับปลา
ได้หนึ่งตัว อันนี้เป็นปลากระดีนะ
โอ้ปลาตะเพียน
ปลากระดี เขาเรียกว่าละลิกละลีมันปลากระดีได้นะ
อืม
มันต้องเอาหินเนาะ
เราไม่ได้เอาไปทำอะไรนะทุกคนเอาไปจับ ปลาแล้วก็เอาไปปล่อยนะทุกคน ได้อีกแล้วได้สี่ตัวแล้ว โอ้เก่งเก่ง โอ้เด็กหญิงดาดาจับปลาได้จากตัวละบัน ตรงนี้มันขึ้นไม่ได้ น้ำมันไหลแรง
ขึ้นไม่ได้โอ้ เห็ดนะคะมันใหญ่แล้วก็มาแกง นี่เห็ดอันนี้เนี่ย กินได้แล้วเนี่ย โอ้โหวิ่งกันเป็นฝูงเลยเฟิร์น เฟิร์นโอ้โห
โอ้
วิ่งกัน
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
โอ้โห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  ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปให้ถึง ขึ้นไปให้ถึงขึ้นไปให้ถึง
ว้าเด็กดีดาดา
เห็นไหม เห็นบ่เห็นบ่ เอฟ ซี เห็นไหม
อืม
เอฟ ซี เห็นอยู่บ่
นี่นะคะทุกคนเด็กหญิงดาด้าก็จับปลามาเนาะ นะคะจะมาดูเยอะไหมเนี่ย โอ้ ปั๊บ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  โอ้ขึ้นไหนอะ ปลาเด็กหญิงดาด้า ไม่ไปนะ อ่ะอ่ะไปสิ ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว